อ่ะเปิดฉากมานี่คือแม่ทำอะไรครับ
กระเทียม
ใครใช้
บุ๊กใช้
คุณบุ๊กไปใช้แม่ได้ไง วัตถุดิบในการทำทะเลถังของเรานี่คือเอามาทั้งมหาสมุทรเลยนะนี่ยกมาทั้งแม่น้ำเลยนะมหาสมุทรทะเลมาหมด
ขาดปลาวาฬกับปลาฉลามค่ะ
ขาดปลาวาฬปลาฉลาม
ก็เห็นป้าบอกมหาสมุทร
โอ้โหทุกคนอยากไปช่างแต่งหน้าเอาแล้วดูดิเอาแล้วนี่
คืออะไรอ่ะ
อันนี้เหรอลิปสติกค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนบีบีบอกทุกคนก่อนค่ะวันนี้หนูจะมาสอนแต่งหน้า1 นาทีนะคะ
เก่งมากเลยลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทาปากทาปากอันนี้ทาปากค่ะ สวยไหมมะ
อุ้ยบีบีมามาบอกได้ไหม
โอ้ยมันยิ้ม ดูเขายิ้มดิ
ทาแป้งก่อนสิคะลูกบีบีทาแป้งก่อนลูก
ก็ทาแป้งอะไรเนี่ยตอนนี้คือยังไงแล้วเนี่ย ทาแป้งก่อนอ่ะมามะ เฮ้ย บีบีทำไมทำไปอย่างเงี้ยพอแล้วมั้ง นี่คือเขาอยากเป็นช่างแต่งหน้ามากเห็นแม่แต่งหน้าทุกวันก็จะมาหยิบเนี่ยดูเนี่ย
ไหนลูก
เนี่ยเขาเลือกเห็นไหมเห็นเขาเลือกไหมดูดิดูท่าเขาดิ
บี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 ทาแป้งก่อนค่ะทาแป้งก่อน
ไม่เอาด้วยนะมีให้บอกไม่เอาด้วยนะ
ไหนเอาไหนเอาไหน เอาอะไร
นี่ต้องทำอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ดูออกมานี่เซียนในการทำ
อุ้ย
สวยยัง
สวยไหมคะทุกคน
อุ้ยสวยเลยอะ ดูให้ดิ
อ่ะบีบีทาตาให้ป๊าป๊าหน่อยลูกทาตาให้ป๊าป๊าเลยอ่ะทาหน้าป๊าป๊าเลยค่ะ
เข้ากันดีจริงๆสองคนนี้
ทาหน้าให้ป๊าป๊าก่อนค่ะ
อ่ะหุ้ยทาจริงปะเนี่ยเฮ้ย
ทาตาดิลูกทาตา
เอา เก็บไปดูตอนโตนะลูกนะ
โอ้
ช่างล้มช่างล้ม
ช่างนั่งก่อนช่างซิดดาว
ช่างล้มช่างล้มช่างล้มโอเคทุกคนสวัสดีด้วยนะครับผมพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
บาสบุ๊กและน้องบีบีนะครับเดี๋ยวค่อยไปล้างหน้าทุกคนเมนูในวันนี้คือแม่บุ๊กอ่ะบอกมาหลายครั้งแล้วว่าอยากกินทะเลถังแต่วันนี้แม่บุ๊กเลยบอกว่าอยากทำเปลี่ยนเป็นทะเลถังทะเลถังมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ กุ้งค่ะ
มีกุ้งมีปลาหมึก
ใช่
มีหอย
ใช่ค่ะ
หอยใหญ่ๆเลยแล้วมีอะไรครับ
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
แล้วก็มี
ปูม้า
ปูม้า
ปลาหมึกไข่
โฮยำ
กุ้งก้ามกรามค่ะ
มันจะน่ากินแค่ไหนฮะใช่ป่ะบีบี อ่ะเปิดฉากมานี่คือแม่ทำอะไรครับ
กระเทียม
ใครใช้
บุ๊กใช้
คุณบุ๊กไปใช้แม่ได้ไง แล้วตัวเองทำอะไร
กินน้ำยาแม่ค่ะ
โอ้โห
อร่อยมากเลยทุกคน
ขนมจีนน้ำยาแม่ใช่ไหม
ที่สุด
โอ
อร่อย้มากเลยทุกคน
ย นี่คือขนมจีนน้ำยาแม่นะครับตกลงในช่องป้าทำอะไรวะเนี่ย
ทำหลายอย่างบ้านเราอ่ะ
มาถึงขั้นตอนการทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ ใส่ไปเลยฮะเฟรนช์ฟรายวันนี้ชิ้นใหญ่ๆนะทุกคน นี่คือผู้เชี่ยวชาญในการทอดนะครับทอดทุกอย่างได้อร่อยมากนี่ฮะสีเหลืองอลามไม่มีใครทอดได้เท่าแม่แมวนะครับผู้หญิงคนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแม่บุ๊กก็เลยต้องให้แม่แมวเป็นคนทอดนะครับ <laughs> เหมือนใช้แม่ทำอ่ะมาแล้วครับแม่บุ๊กฮะวันนี้เราจะทำทะเลถังเฟรนช์ฟรายลาวาชีส
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนมาอีกแล้วนะเมื่อกี้ตอนแรกที่เราบอกอยู่บนห้องนี่คือทะเลถังเดียวลาวาชีสตอนนี้เรามีเฟรนช์ฟรายด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่ไงทุกคนวัตถุดิบในการทำทะเลถังของเรานี่คือเอามาทั้งมหาสมุทรเลยนะนี่ยกมาทั้งแม่น้ำเลยนะมหาสมุทรทะเลมาหมด
ขาดปลาวาฬกับปลาฉลามค่ะ
ขาดปลาวาฬปลาฉลาม
ก็เห็นเขาบอกทางสมุทร
เริ่มอย่างแรกคือเราต้องเอาทุกอย่างในนี้ไป
อันนี้ ต้มค่ะ
มาอีกแล้วแม่มาทำให้อีกแล้ว
แค่ลวกไง
อ๋อเอาขึ้นเลยแม่อันนี้มันสุกอยู่แล้วข้าวโพด
มันแค่มันให้มันนี่มันสุกแล้ว
โอเคข้าวโพดมันสุกเร็วครับทุกคนเก็บก่อนเลยฮะเพราะว่าเราจะใส่ทะเลทั้งหมดนะฮะ
ขอซื้อตัวได้ไหมคะ
ขอซื้อ
ตัวเชฟ
ตัวเชฟ
อ้าว
ได้ไหม
ได้
เอาไปทั้งหมด 20มาครับนี่ฮะลงไปให้หมดครับ
ได้ น้องป
ข้าวโพดนีู่เอาขึ้นไปแล้วนะเอาน้องปูลงไปแล้วก็น้อง
กุ้งค่ะจริงๆเขาไม่แกะเปลือกนะแต่ว่าเพื่อความ
เพื่อความสะดวกสบายของเราใช่ไหมเวลากินทุกคนเราเอาเปลือกตรงกลางออกนะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เวลากินจะได้ง่ายเนาะ
ใช่
ระหว่างต้มทะเลของเราให้สุกนะฮะมาทำซอสถังนะมาใส่เนยค่ะ ใส่เนยครับไม่มีน้ำมันนะวันนี้คนไปค่ะ
เราจะใช้เนยจืดนะคะ
ไม่ใช่เนยเค็ม
ไม่ค่ะ
เป็นเนยจืด 100% โอ้โหทุกคนหอมเนยมาก
ใช่ หลังจากนั้นนะคะใส่กระเทียมที่เราสับแล้วนะคะลงไปผัด
ใครสับเดี๋ยวเราสับอะใครสับแม่สับ
แม่ค่ะแม่สับให้ค่ะ
<laughs> ฝีมือแม่สับครับอันนี้เพราะว่าเชฟบุ๊กเนี่ยสับกระเทียมไม่ค่อยเก่งนะฮะ ทำไมหัวเราะงั้น โอ้โหตอนนี้คือหอมกระเทียมมากทุกคนคั่วไปให้เหลืองเลยนะฮะ สูตรนี้ต้องทำขายทุกคนบอกเลยว่าต้องขายแล้ว
อีกแล้ว
ขายแล้ว
อีกแล้ว
ทุกคนดูหน้าแม่บุ๊กอันนี้คือไปเล่นน้ำมาเหรอ
ร้อนจริงๆค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่
พริกเผาค่ะ
มาใส่พริกเผาไปสักประมาณ
2 ช้อนค่ะ
2ช้อน
ใช่
อันนี้ช้อนโต๊ะเลยนะไปเลย
ป๊าป๊ามีปัญหา
อะไร
ช้อนออกไม่ได้
เดี๋ยวเอาช้อนออกไม่ได้ แม่ ช้อนมันเข้าไปในกระปุกแล้วออกไม่ได้ มาม่าเอ้ย ได้ไหมคะ
ไม่ช้อนใหญ่เลยแบบ
โอ้โห กว่าจะได้เอาเทเอาเลยดีกว่า นี่ใส่ไป2ช้อนแล้วครับ
ใส่พริกปาปริก้ากับผงปาปริก้านะคะซึ่งเราผสมกันอยู่แล้วนะคะ
เรียบร้อยเลยใช่ไหมโอเคพริกปาปริก้ากับผงปาปริก้ารวมกันฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่ผงออริกาโน่นะคะ
เนี่ยหรือผงที่โรยในหน้าพิซซ่านั่นเองหาซื้อได้ง่ายๆครับถุงละ60 บาทเล็กๆ
เติมนมสดลงไปนิดนึงนะคะ
นี่แล้วก็ผัดไปเลยฮะสูตรนี้ไม่มีที่ไหนครับหลังจากนั้นก็เคี่ยวให้มันเข้ากัน
ใช่ค่ะ
แม่บุ๊กลืมใส่ซอสมะเขือ
ซอสมะเขือเทศนะคะ
<laughs> จ้าซอสมะเขือเทศนี่ใส่ไปตามที่เราต้องการเนาะ
ใช่
อยากได้แบบว่าเข้มข้นก็ใส่เยอะๆนะครับแม่บุ๊กใส่เกือบครึ่งขวดครับ
นมนิดนึงไหมคะเพื่อความนัว
ใส่นมไปอีกนิดนึงทุกคนเพื่อความนัว นะแล้วแต่เรา เสร็จเรียบร้อยทุกคนแม่บุ๊กทำได้ครับผมวันนี้เอาไปอีกหนึ่งดาวนะฮะให้ครึ่งดาวพอเพราะว่าวันนี้มาม่าช่วยมีเชฟใหญ่มาช่วย
โอ้
โอ้
ย
แม่ล้างให้ด้วยเหรอ
ที่สุดขอบคุณค่ะแม่
ไปครับนี่ฮะเริ่มจากปูครับปูมาฮะ กระดองใส่ด้วยนะ
ไปค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่
ทุกคนดูหอยนะคะ
ทุกคนดูสิ
ภูมิใจนำเสนอค่ะ
อย่างกับไอรอนแมนนะทุกคนใหญ่มากเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะฮะ ใส่หอยลงไปก่อนครับนี่ฮะกุ้งครับหลังจากนั้นก็ตามด้วย
ปลาหมึกจิ๋วค่ะทุกคน
ปลาหมึกจิ๋วครับนี่โอเคแล้วก็คลุกเลยมะ เนี่ยทุกคนคลุกไปฮะให้ซอสมันเข้าไปเคลือบในตัวทะเลของเรานะฮะอย่าให้มีอนูไหนที่ไม่โดนนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย นี่ฮะข้าวโพดครับใส่เข้าไปด้วย ทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ววันนี้เราบอกแล้วว่าเรามีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ลาวาชีสอยู่ตรงกลางด้วยง่ายๆเลยคือเหมือนภูเขาไฟฟูจิอ่ะเหมือนภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงกลางแล้วข้างรอบๆที่เป็นลาวาคือ
ใช่ค่ะ ต้องค่ะ
พวกนี้เนาะ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะครับเดี๋ยวขอจัดโต๊ะก่อนฮะ นี่ฮะเฟรนช์ฟรายเลยนะชีสลาวา ราดเลยครับมาแม่บุ๊กไปทำชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับราดเลยค่ะ
ไหน
เอาให้ออกมาข้างนอกเลยค่ะม้า นั่นแหละ ให้มันหยดเลย โอ้โหทุกคนเอ้ยอ้วนแน่นอน <laughs> โอ้โห สวยงามมาก แม่บุ๊กบอกว่าแค่ชีสลาวาไม่พอครับใส่ชีส dip ลงไปอีกครับอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยม้า <laughs> สงสัยเก็บกดเรื่องชีส ไม่ได้กินนานโอเคทุกคนฮะทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยครับผมนี่สวยงามมาทุกคนเริ่มเลยครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเละเทะหน่อยนะครับเพราะว่าทะเลถังเนี่ยมันต้องเละเทะอยู่แล้วนะ
ใช้มือถึงจะอร่อย
ถูกต้องครับมือสะอาดเรียบร้อยล้างเรียบร้อยไปฮะมาครับนี่ไปให้กุ้งก่อน
ขอบคุณค่ะ
นี่รู้ว่าอยากกินกุ้ง
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะคะ
มันจิ้มซีฟู้ดแม่ทำซีฟู้ดอยู่ไหนอะ
อยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวเอายังไง มาเอาหรือป้าเอาเป่ายิงฉุบ นี่ทุกคน แม่บุ๊กทำซอสได้แบบนี้เลยรสชาตินี่แบบเหมือนสไตล์อิตาลีอ่ะรสชาติมันเหมือนพิซซ่านี่เรามีซีฟู้ดด้วยทุกคนแม่ทำให้นะฮะเอาไว้นี่เลยค่ะมาอยากกินอะไรมาหยิบเลยนะมา ตัวซอสนี่กลมกล่อมมาก
ซอสอร่อยมากเลยป๊าป๊า
จริงชมตัวเองด้วยนะ
ไม่มีคนนึงอะค่ะ
ทำไมครับ
เราเคยทำกุ้งถังแล้วใช่ไหมคะแล้วมีคนนึงอะ
เราเคยทำกุ้งถังละ
แนะนำบอกว่าให้ใส่นมลงไป เท่านั้นแหละค่ะอร่อยจริงๆค่ะ
จริงๆอ๋อรอบนี้ได้ใส่นมลงไปเป็นนมสดเฉยๆนะทุกคนทุกคนดูหอยแมงภู่นิวซีแลนด์แม่บุ๊กซื้อมาเนี่ยตัวใหญ่มาก
อืม
ทุกคน ไปฮะ ใช่เฟรนช์ฟรายชีส เราจะคุยกันน้อยลงนะคลิปนี้
อร่อย
โอ้โหเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าปูม้าแต่มีไข่ด้วยนะทุกคนโอ้โหไข่ปูได้แค่นี้ Amazing อ่ะ มาม่าครับปูไหม นี่มาดูดปูกันเดี๋ยว
ข้าวโพดอร่อยมากเลยป๊าป๊า
นี่ทุกคนปูฮะ
อืม
กัดได้เลยมาอร่อยมากปูเนื้อมันละลายอ่ะ เป็นไงกึบกึบกึบเข้าไปเลยอ่ะเจ๋งมากวันนี้สูตรนี้ไปทำเลยนะทุกคนนะ ป๊าป๊ารู้สึกว่ามันอร่อยกว่ารอบที่แล้วอะจริงขอบคุณนะคะที่ทำให้กินทุกวันเลยเนี่ย นี่ กินทะเลถังเขาบอกให้ใช้มือเลยนะ
อืม
เหนืออร่อย เคยลองใส่ถุงมือแล้วมันรู้สึกแบบขัดๆอ่ะ
ไม่สุด
ปูมันลื่นปื๊ดเข้าไปในคอเลยอ่ะ มาชนหน่อยชนหอยหน่อยโอ้โหหอยใหญ่ไป
อืม
จุ่มด้วยจุ่มชีสด้วยนี่ ไปฮะ
เต็มปากเต็มคำ
เต็มมาก มันคือมันหนึบๆนะหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เวลาตัวใหญ่ๆหอยที่เรากินเนี่ยหอยแมงภู่ตัวเล็กๆที่เราจิ้มซีฟู้ดอ่ะมันจะไม่หนึบมันจะนิ่มกัดง่ายแต่เนี้ยมันจะเหมือนมี texture ในการเคี้ยวเยอะหน่อยนี่โอ้โหมีชีสด้วย
น้ำอร่อยเหรอคะ ถ้าเอาไปผัดกับซอสพะแนงจะอร่อยป่ะคะ
<laughs> นี่นะ ก็ไม่แน่ create มาแต่ปาว่านะถ้าเอาน้ำเนี่ยมาใส่ข้าวเปล่า ในส่วนและราดซีฟู้ดนะก็พอแล้วอะ
มาจะบอกว่าปลาต้องเอาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูจะได้อีกรสชาติหนึ่งเลยนะคะ
มาปูหมดแล้ว ซอสมันอร่อยอะซอสมันติดปากอะ อร่อยเป็นบ้าเลยปูม้า นี่หัวครับทุกคนหัวนี่ช้อนเข้าไปเลยนะช้อนเอาน้ำเข้าไปในหัวเนี่ย นี่
อืม
แล้วดูดเลยดูดเข้าไป มาเอ้ยหัวอ่ะที่รักกุ้ง หิวข้าวใช่ไหมเนี่ย จิ้มซีฟู้ดอะมาม่าจิ้มซีฟู้ดอะ
อร่อยอ่ะปลาลองจิ้มดู
ทะเลถังเขาจิ้มกันเหรอซีฟู้ด อ่ะเอามาลองดูเขาอยากให้จิ้มก็จิ้มดูนี่ฮะจิ้มซีฟู้ดด้วย
ระวัง หมอบอกแล้วอร่อย
เอาหัวกุ้งจิ้มด้วย อุ้ยอร่อยอ่ะ
<laughs>
เป็นไฟจิ้มซีฟู้ดได้ไหม
แม่ทอดเฟรนช์ฟรายได้อร่อยมากทุกคน
ใช่ของทอดต้องยกให้เขาเลยอ่ะมาครับกุ้งตัวสุดท้ายครับมานี่ครับแต่ทั้งที่ใจเราอยากกินนะ <laughs> เราเล่นกินเลยครับ โอ้ยทำไปเล่นหมดแล้วเนี่ยนี่หัวกุ้ง ไปเลยฮะกินต้องกินอย่างนี้มาเอาให้สะใจ สะใจมากเลย หอยมาเอามือมาเทียบหน่อยนี่ฮะทุกคนหอยครับโหฝามันเท่าหน้าเลยนี่แกะออกมาอย่างนี้นะ เอาหอยเนี่ยจุ่มเลย ถูน้ำเลยทุกคนแล้วจุ่มซีฟู้ดนิดนึง อร่อยมากที่รักดีเลยข้าวโพดด้วย
อุ้ยป๊าป๊าพอให้มากินเฟรนช์ฟรายมันก็หยุดไม่ได้แล้วเนี่ย
ข้าวโพดโอเคทุกคนหมดเรียบร้อยฮะเป็นทะเลถังที่อร่อยที่สุดในโลกของเรานะไม่รู้คนอื่นอร่อยป่ะโอเคทุกคนลองไปทำตามดูฮะทะเลถังแบบนี้อยากใส่วัตถุดิบอะไรก็ใส่ลงไปของเราก็เป็นกุ้งปูหอยปลาหมึกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย